การทำ Intro ใน KineMaster Premium
ちちちちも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 し気持ちうれしいってまちちちちちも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 し。
ขั้นตอนแรกให้นักเรียนดาวน์โหลดพื้นหลังที่ต้องการ หรือจะใช้พื้นหลังสำเร็จจาก YouTube โดยเข้า YouTube แล้วพิมพ์ไปว่า แจก Intro ไม่มีชื่อ เมื่อได้คลิปวิดีโอพื้นหลังที่เราต้องการ ให้กดไปที่จุดสามจุด จากนั้นกดแชร์ กดคัดลอกลิงก์ จากนั้นให้เข้ามาใน Google แล้วพิมพ์ไปว่าโหลด YouTube เลือกลิงก์ดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube จะได้หน้าตาดังต่อไปนี้ ให้เรากดวางลิงก์ที่คัดลอกมา จากนั้นเลือก เอ็ม พี สี่ และกดดาวน์โหลดคลิปวิดีโอ เมื่อดาวน์โหลดคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ให้เราเข้ามาในแอป KineMaster จากนั้นกดไปที่ Media และเลือกพื้นหลังที่เราดาวน์โหลดมา นั้นให้เรากดไปที่ Layer Media และเลือกรูปที่เราต้องการมาใส่ในวิดีโอ เมื่อได้รูปภาพที่เราต้องการแล้ว นำรูปมาวางในตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นกดไปที่ Layer รูปภาพ เลือกการเคลื่อนไหวได้ตามใจชอบ เราสามารถตกแต่ง Intro เราให้ดูมีอะไรมากขึ้น โดยกดไปที่ Layer จากนั้นเลือก Overlay จากในคลิปเราจะเลือก Overlay เทพนิยาย จากนั้นเลือก Overlay ได้ตามต้องการ กดไปที่ Layer Overlay และปรับขนาดตามที่เราต้องการ Layer Overlay จะมาทับรูปภาพของเรา ให้เรากดไปที่จุดสามจุด จากนั้นเลือกส่งไปข้างหลังสุด Layer Overlay ก็จะไปอยู่ทางด้านหลังสุดของรูปภาพเรา จากนั้นเลือกการเคลื่อนไหวของ Overlay ให้สอดคล้องกับรูปภาพของเรา สามารถนำ Overlay มาตกแต่งได้เพิ่มอีกตามความต้องการของแต่ละบุคคล และแต่ละคลิป ตามความเหมาะสม เราสามารถใส่ข้อความให้ Intro เราได้ โดยกดไปที่ Layer ตัวอักษร จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการ เมื่อได้ข้อความที่ต้องการแล้ว เราสามารถปรับแต่งตัวอักษรได้โดยกดไปที่ จากนั้นเลือกตัวอักษรที่ต้องการ ถ้าไม่มีสามารถกดได้ที่รับเพิ่มเติม เราสามารถตกแต่งข้อความโดยการใส่ขอบใส่เงาให้ข้อความได้ จากนั้นเลือกการเคลื่อนไหวให้ข้อความ
And nothing's stopping me now. Nothing's stopping me now.
Intro สามารถตกแต่งได้หลายรูปแบบตามความต้องการของแต่ละบุคคล
ちちちもちも道のちしちちちもちも君の気持ちまみむめみも雨のち晴れ。